ผมต้องสารภาพอะไรอย่างหนึ่งก่อนเลยครับ
ค่ะ
คือเอ่อผมเคยพ่ายแพ้กับทุเรียนมาแล้วครับ
โอ้โห
เป็นศึกที่น่าอับอายมาก คือซื้อมันลูกเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
กลิ่นนี่หอมฟุ้งไปทั้งบ้าน ด้วยความมั่นใจก็คว้ามีดทำครัวมาเลยกะว่าจะโชว์ฝีมือซะหน่อย
อือฮึแล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือ มีดแฉลบ เปลือกเป็นรอยเหมือนแมวข่วน เหงื่อแตกพลัก สุดท้ายต้องยอมแพ้ครับ
อ๋อ
เอาไปให้ร้านเจ้าประจำปอกให้ เขาเหลือบมองสภาพทุเรียนของผม แล้วก็ยิ้มมุมปากนิดๆ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ใจหนึ่งก็อยากกินมาก แต่อีกใจก็กลัวครับ
เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกนั้น
แต่รู้เรานี้ครับ มีคนส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้ดู แค่ สาม นาทีเอง บอกว่านี่คือเคล็ดลับที่จะเปลี่ยนศึกหนัก ให้กลายเป็นเรื่องง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย
สามนาทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ด้วยหลักการที่เขาเรียกว่ารู้จุดก็หลุดง่าย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้เทคนิคในคลิปที่มันดูเหมือนจะง่ายเหลือเชื่อเนี่ย เออ มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ มันเป็นแค่การตัดต่อที่ดูดี หรือมันคือการเปลี่ยนมุมมองในการแก้ปัญหาจริง
อืม ประเด็นเรื่องเปลี่ยนมุมมองนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะหัวใจของเทคนิคเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของความแข็งแรงหรือว่าต้องมีเครื่องมือที่ดีที่สุด แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย คือจากการที่เราต่อสู้กับเปลือกทุเรียนมาเป็นการทำความเข้าใจโครงสร้างของมัน แล้วก็ทำงานไปกับมันแทน ซึ่งเป็นหลักการที่อืมทรงพลังกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มเอ่อมาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ ในคลิปเขาเริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์ ซึ่งดูแล้วก็เบสิกมากๆนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีแค่ สาม อย่างเองครับ ถุงมือผ้าหนาๆ มีดที่แข็งแรง แล้วก็กระดาษลังรองพื้น ตอนแรกผมดูแล้วก็คิดว่า อืม มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ใครๆ ก็รู้ว่าต้องระวังความปลอดภัย แต่การที่เขาเอามาขึ้นเป็นข้อแรกสุดเนี่ย มันมีความหมายมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนค่ะ ถ้าเรามองผิวเผินๆ มันก็คืออุปกรณ์ป้องกันธรรมดาธรรมดา แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปทั้ง สาม สิ่งนี้มีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างสภาวะควบคุมขึ้นมา
สภาวะควบคุม
ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะ ทุเรียนเป็นวัตถุที่ทรงกลม ไม่แน่นอน น้ำก็แหลมคม เปลือกก็แข็ง การพยายามจัดการกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ย มันสร้างความเครียดและความกลัว
จริงครับ
แต่พอเราสวมถุงมือที่หนา เราได้ความมั่นคงในการจับ พอเราใช้มีดที่แข็งแรง เราก็ได้ความแน่นอนในการลงแรง และพอเรามีกระดาษลังรองพื้น เราก็ได้พื้นที่ทำงานที่สะอาด ไม่ต้องกังวลเรื่องความเละเทะเลย ทั้งหมดนี้คือการกำจัดตัวแปรที่เราควบคุมไม่ได้ออกไปให้หมด เพื่อให้เราสามารถทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปที่เทคนิค ซึ่งเป็นส่วนที่ต้องใช้ปัญญาอย่างแท้จริง
อ๋อ เข้าใจเลย มันคือการเตรียมสนามรบให้พร้อมก่อนออกศึกนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
พอเราไม่ต้องพะวงกับเรื่องจุกจิก ความกลัวมันก็ลดลงไปเยอะ ทำให้ใจเรานิ่งพอที่จะสังเกตในขั้นต่อไปได้ ซึ่งมาถึงส่วนที่ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดแล้วล่ะครับ
อือหือ
การหาจุดยุทธศาสตร์ ในคลิปบอกให้เราพลิกก้นทุเรียนขึ้นมา แล้วมองหาเส้นจางๆ ที่ลากออกจากจุดศูนย์กลางเหมือนดาวแฉก
ค่ะ
ซึ่งนี่คือจุดที่ผมพลาดอย่างมหันต์ในครั้งนั้นเลยครับ ผมพยายามจะแทงมีดเข้าไปตรงส่วนที่ดูนูนที่สุด แข็งที่สุด คิดว่าตรงนั้นแหละ คือจุดที่ต้องเจาะเข้าไป
นั่นเป็นสัญชาตญาณของคนส่วนใหญ่เลยนะคะ คือการพุ่งเข้าชนปัญหาในจุดที่มันดูแข็งแกร่งที่สุด
ใช่เลยครับ
แต่สิ่งที่คลิปนี้สอนคือสิ่งที่ตรงกันข้าม เส้นจางๆที่ว่านี้ในทางพฤกษศาสตร์ มันก็คือรอยต่อของพูตามธรรมชาติของผลไม้ค่ะ
รอยต่อของภู
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนกับแผนที่ที่ธรรมชาติสร้างมาให้เรา บอกใบ้ว่า ตรงนี้แหละคือจุดที่อ่อนแอที่สุดนะ เปลือกบริเวณนี้จะบางกว่าส่วนอื่นอย่างมีนัยสำคัญ
อ๋อ จริงด้วยครับ เหมือนธรรมชาติสร้างรอยปรุไว้ให้เราแล้ว แค่เราต้องหามันให้เจอ
คำนี้เป๊ะเลยค่ะ คือรอยปรุที่เราต้องหามันให้เจอ
พอได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนโง่เลย ที่ผ่านมาคือใช้แต่กำลัง ไม่เคยใช้สมองสังเกตเลยครับ
ไม่หรอกค่ะ มันเป็นบทเรียนที่สำคัญมากนะ เรื่องนี้สะท้อนหลักการที่ใหญ่กว่านั้นอีก คือบ่อยครั้งคำตอบของปัญหาที่ซับซ้อน มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในที่ที่หายาก แต่มันซ่อนอยู่ในที่ที่เรามองข้ามไปเพราะความเคยชิน
อืม
การสละเวลาสัก สามสิบ วินาทีเพื่อสังเกตโครงสร้างทั้งหมดก่อนลงมือทำสามารถประหยัดพลังงานแล้วก็ลดความเสี่ยงได้มากกว่าการลงมือทำทันทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสียอีก
ก็คือเปลี่ยนจากการทำงานหนัก working hard
มาเป็นทำงานฉลาด working smart อย่างแท้จริงค่ะ
พอหาเส้นเจอแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลงมีด ในคลิปจะกรีดตามแนวเส้นนั้นจากก้นไปยังขั้ว แต่ย้ำเหลือเกินว่าไม่ต้องกดลึกถึงเนื้อ แค่ให้เปลือกแข็งๆขาดก็พอ
ค่ะ
ตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมต้องกรีดตื้นๆด้วย ในเมื่อเราจะเอามันออกจากกันอยู่แล้วทำไมไม่กรีดให้มันลึกๆไปเลยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะเป้าหมายของการกรีดในขั้นตอนนี้ไม่ใช่การตัด แต่คือการชี้นำ
การชี้นำ
เราจะโจมตีตรงไหน เราแค่ต้องการทำลายความแข็งแรงต่อเนื่องของโครงสร้างเปลือกเท่านั้นเอง
อ๋อ
ถ้าเรากรีดลึกไปโดนเนื้อ นอกจากจะทำให้เนื้อช้ำ เสียรสชาติแล้ว ยังเป็นการใช้แรงโดยไม่จำเป็นอีกด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วก็มาถึงช็อตเด็ดที่ผมดูซ้ำไปหลายรอบมาก
ช็อตไหนคะ
คือหลังจากกรีดครบทุกเส้นแล้ว เขาใช้แค่ปลายมีดจิ้มลงไปตรงกลางก้นทุเรียนแล้วก็ บิดข้อมือเบาๆ แค่นั้นจริง ๆ ครับ
อือฮึ
แล้วเปลือกก็ดีดตัวแยกออกจากกันเหมือนประตูที่เปิดออกเอง มันดูเหมือนมายากลเลยนะ
มันไม่ใช่มายากลหรอกค่ะ แต่มันคือฟิสิกส์ล้วนๆเลย
ฟิสิกส์ครับ
ค่ะ การกระทำนั้นคือการใช้หลักการของ อืม แรงงัด leverage ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ลองจินตนาการว่ารอยกรีดที่เราทำไว้ คือจุดอ่อนที่รอการปลดปล่อย
ครับ
การบิดมีดที่จุดศูนย์กลางตุ้นเหมือนกับการส่งคลื่นพลังงานขนาดเล็ก ให้ออกไปตามแนวรอยกรีดพร้อมๆ กันทุกทิศทาง มันไปดันให้จุดอ่อนเหล่านั้นยอมจำนนพร้อมกันในเสี้ยววินาที นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงใช้แรงน้อยมาก แต่ได้ผลลัพธ์มหาศาล
โอ้โห
แทนที่จะต้องไปค่อยๆ แงะทีละพูเหมือนวิธีดั้งเดิม ซึ่งเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงกว่ากันเยอะเลยค่ะ
พูดถึงวิธีดั้งเดิมแล้ว ผมสงสัยเลยว่า ถ้าเทียบกับวิธีที่ใช้กำลังหักโหมแบบที่ผมเคยทำหรือที่เห็นตามร้านทั่วๆไปที่เขาใช้มีดใหญ่ๆ สับลงไปเลยเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายมันต่างกันไหมครับ นอกจากเรื่องความเหนื่อย
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ วิธีที่ใช้กำลังมาก ๆ หรือการสับ มักจะสร้างแรงกระแทกที่รุนแรง ซึ่งอาจจะส่งผ่านเปลือกเข้าไปทำให้เนื้อทุเรียนช้ำได้
อ๋อ เนื้อจะฉ่ำได้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนที่สุกงอมมาก ๆ เนื้ออาจจะเละได้เลย และบางครั้งการแงะเปลือกทีละส่วน ก็อาจทำให้เนื้อบางส่วนฉีกขาดไม่สวยงาม แต่วิธีรู้จุดนี้ เปลือกมันแยกตัวออกจากเนื้ออย่างนุ่มนวลทำให้เราได้เนื้อทุเรียนที่ยังคงรูปทรงสวยงามไม่บอบช้ำ ซึ่งสำหรับคนที่รักทุเรียนแล้วเรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะ
จริงด้วยครับ มันคือการให้เกียรติราชาผลไม้ สมชื่อเลยนะ
ใช่ค่ะ
พอเปลือกแยกออกแล้ว ที่เหลือก็ง่ายเหมือนที่ในคลิปบอกว่า ง่ายเหมือนปอกส้มยักษ์
<laughs> คำเปรียบเปรยเห็นภาพมาก
ใช่ครับ แค่ใช้มือฉีกเปลือกออกแล้วค่อยๆ แซะเนื้อสีทองออกมา ภาพนั้นมันเหมือนรางวัลของชัยชนะจริง ๆ ครับ มันเปลี่ยนความรู้สึกจากการต่อสู้ มาเป็นการค้นพบสิ่งสวยงามที่ซ่อนอยู่ข้างใน
คำว่าการค้นพบนี่ใช่เลยค่ะ เพราะกระบวนการทั้งหมดมันคือการเรียนรู้ที่จะฟังสิ่งที่ผลไม้กำลังบอกเราอยู่แล้ว เราแค่ต้องเปลี่ยนจากความคิดที่จะเอาชนะมาเป็นความคิดที่ทำความเข้าใจ คุณเคยเจอปัญหาในลักษณะนี้ในเรื่องอื่นบ้างไหมคะที่แบบ พยายามใช้กำลังแก้เท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ แต่พอเปลี่ยนมุมมองนิดเดียวทุกอย่างก็คลี่คลาย
โอ้โห พอถามแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยครับ เหมือนตอนที่พยายามจะเปิดฝาขวดโหลที่แน่นมากๆ
อ๋อค่ะ
ยิ่งออกแรงบิดเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บมือ แต่พอเอาไปเคาะขอบโต๊ะเบาๆ หรือเอาน้ำร้อนราดนิดหน่อย เพื่อให้ฝามันขยายตัว มันก็เปิดออกได้ง่าย ๆเลย
หลักการเดียวกันเป๊ะ
ใช่ครับ คือการทำความเข้าใจโครงสร้างและคุณสมบัติของมันก่อน
ถูกต้องค่ะ หรือแม้แต่ปัญหาที่ซับซ้อนในที่ทำงาน บางทีเราเจอปัญหาใหญ่ที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ เรามักจะพุ่งเข้าชน พยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน
อืม
แต่ถ้าเราลองถอยออกมาหนึ่งก้าวใช้เวลาสักนิดเพื่อสังเกตแผนผังของปัญหา เราอาจจะมองเห็นรอยต่อหรือจุดอ่อนของปัญหานั้น เหมือนเส้นจางๆที่ก้นทุเรียน
ครับ
พอเราเจอจุดคานงัดนั้นแล้ว เราก็สามารถใช้ทรัพยากรเพียงเล็กน้อยเพื่อเข้าไปจัดการที่ต้นตอ แล้วปัญหาทั้งระบบก็จะคลี่คลายลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
สรุปแล้วการเจาะลึกเรื่องการปอกทุเรียนในวันนี้ มันให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดไว้มากเลยนะครับ
ค่ะ
หัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการใช้มีด แต่อยู่ที่การเปลี่ยนทัศนคติโดยสิ้นเชิง จากการมองเห็นเปลือกหนามเป็นศัตรูที่ต้องเอาชนะ มาการมองเห็นมันเป็นปริศนาที่มีคำใบ้ซ่อนอยู่รอให้เราค้นพบ
อือหือ
แค่เปลี่ยนจากคำถามว่า ฉันจะใช้แรงทำลายมันได้อย่างไร มาเป็นโครงสร้างของมันบอกอะไรกับฉันบ้าง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่เลยค่ะ มันคือบทเรียนเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อธรรมชาติและโครงสร้างที่มีอยู่เดิม บางครั้งทางออกที่ดีที่สุดไม่ใช่การสร้างทางใหม่ แต่คือการมองเห็นเส้นทางที่มันมีอยู่แล้วอย่างชัดเจน
เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากครับทำให้การปอกทุเรียนครั้งต่อไปของผม คงจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
<laughs>
งั้นขอลองทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปขบคิดกันดูนะครับว่า
ค่ะ
นอกจากการปอกทุเรียนแล้ว มีเปลือกหนามอะไรในชีวิตของเราอีกบ้าง ที่เราพยายามใช้กำลังพุ่งเข้าชนมันมาตลอด และบางทีแค่การถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อมองหาเส้นรอยต่อที่ซ่อนอยู่ อาจจะทำให้เราพบทางออกที่ง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อก็เป็นได้